สวัสดีค่ะ Luxury กับ Tarot by นรมนวันนี้นะคะ เราจะมาดูดวงเกี่ยวกับโชคและความเฮงของคุณว่าจะมาจากทางใดบ้างนะคะ วันนี้มีไพ่ไอโบมาแนะนำนะคะ น้องชื่อว่าไอโบจริงๆ ไม่ได้หยาบคายนะคะ คือน้องเป็นไพ่น้องหมาค่ะ มาดูกันให้คุณเลือกไพ่จากริบบิ้นที่คุณชอบบนหลังไพ่ได้เลยนะคะ เลือกแล้วมาดูกันค่ะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกริบบิ้นแดงลายนะคะ ไพ่ของคุณที่ได้ก็คือ The Moon เขาบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นอาจเป็นเพียงภาพลวงตา ถ้าคุณคาดหวังมุ่งหวังกับสิ่งที่คิดว่าเป็นโชคลาภของคุณก็อาจจะผิดหวังได้นะคะ แล้วก็เลยดูไพ่เพิ่มให้คุณว่าความเฮงและความโชคดีของคุณนั้นจะมาจากทางใด ก็คือมาจากบุคคลค่ะ คุณได้คิงถ้วยนะคะ บุคคลจะนำพาความโชคดีแก่คุณนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆ เพียงแค่คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดี ก็จะมีบุคคลที่ใกล้ชิดหรือว่าสนิทสนมกับคุณนำโชคลาภเงินทองมาสู่คุณนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกสีเหลืองนะคะ หรือสีทอง น่าจะสีทองนะคะ ไพ่ที่คุณได้ก็คือแปดเหรียญค่ะ ความเฮงและความโชคดีของคุณมาจากการทำงานสร้างเงินด้วยสองมือ ด้วยน้ำพักน้ำแรง ถึงจะนำมาซึ่งความเฮงและความโชคดีทางด้านเงินทองนะคะ เราก็ได้ดูไพ่เพิ่มให้คุณก็ถ้าคุณทำอย่างขยันขันแข็งคุณก็จะได้เป็นควีนถือเงิน ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีทรัพย์บริบูรณ์ แต่ถ้าเป็นท่านผู้ชายก็จะหมายถึงถ้าคุณมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงแล้วคุณขยันขันแข็งท่านก็จะมีเมตตาส่งเสริมสนับสนุนคุณยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกสีเขียวลายนะคะ ก็คือไพ่ที่คุณได้ก็คือเก้าไม้เท้า ความเฮงและความโชคดีของคุณก็คือการงานเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็นิดนึงที่เราดูไพ่เพิ่มก็มี A of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยก็หมายถึงความโชคดีที่มองไม่เห็นก็ได้ ก็อาจจะมีแนวโน้มเกี่ยวกับการเสี่ยงได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเสี่ยงก็ให้เลือกเอาเลขที่สำคัญกับชีวิตคุณ เป็นการเสี่ยงแต่ก็ขอเป็นเพียงเล็กน้อย พอสนุกสนาน อย่าอย่าเสี่ยงเยอะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ก็ขอให้คุณ ใช้ วิจารณญาณในการรับชม และก็นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ความ เฮงและความโชคดีของแต่ละบุคคลก็ตามหน้าไพ่เลยค่ะสำหรับวันนี้ Luxury กับ Tarot by นรมนไปก่อน สวัสดีนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ